รินเรื่อยเปื่อยสัปดาห์นี้ ดิฉันจะพาทุกคนไปเดินตะลุยดูความน่ารักเก๋ไก๋ของห้องสมุดจิ๋วในซานฟรานซิสโกค่ะ มาดูกันนะคะว่าห้องสมุดจิ๋วที่ว่านั้นมีความเป็นมายังไง และนางมีหน้าตาเป็นยังไงกันบ้าง ถ้าพร้อมแล้วก็ตามดิฉันมาเลยค่ะ รินเรื่อยเปื่อยกลับมาอีกครั้งแล้วนะคะในสัปดาห์นี้ค่ะ วันนี้ดิฉันอยู่ที่ซานฟรานซิสโกนะคะ ไม่ได้ไปไหนไกล ก็เลยคิดว่าจะพาคุณผู้ชมมาเดินเล่นใน neighborhood ในชุมชนน่ารักน่ารักของซานฟรานซิสโกอีกที่หนึ่งที่ชื่อว่า Cole Valley แล้วก็ Castro นะคะ เขาก็จะเป็นชุมชนที่อยู่ใกล้ๆกัน ความโดดเด่นของ Cole Valley แล้วก็ Castro ก็คือเขาก็จะมีบ้านที่ตกแต่งน่ารักน่ารักมากเลยนะคะ แต่วันนี้ดิฉันไม่ได้พาคุณผู้ชมไปเดินเล่นชมบ้านสไตล์ซานฟรานซิสโกอย่างเดียว ดิฉันจะพาคุณผู้ชมไปชมสิ่งที่เรียกกันว่าห้องสมุดจิ๋วค่ะ หรือ Little Free Library ค่ะ เจ้าห้องสมุดจิ๋วนี้มีความเป็นมายังไง มีหน้าตายังไง แล้วแต่ละบ้านเขาจะจัดห้องสมุดจิ๋วกันยังไงคำถามเยอะมากมาย เดี๋ยวดิฉันจะเล่าให้ฟังนะคะ ตามมาค่ะ เจ้า Little Free Library นะคะ หรือว่าห้องสมุดจิ๋วเนี่ยนะคะ ก็ก่อตั้งในปี 2009 ค่ะ โดยหนุ่มชาวอเมริกันคนหนึ่งที่ชื่อว่า Todd H. Bowl นะคะ ซึ่งนางเนี่ยก็ได้สร้างเจ้าห้องสมุดจิ๋วนี้เป็นในลักษณะของกล่องเล็กๆ ค่ะ แต่ว่าทำเลียนแบบโรงเรียนที่เป็นโรงเรียนชั้นเดียวขนาดเล็กนะคะ แล้วก็ใส่หนังสือเพื่อจุดประสงค์อย่างเดียวคือให้คนในชุมชนแบ่งปันหนังสือกันนะคะ จากจุดนั้นในปี 2009 นะคะ Little Free Library ก็ได้กลายมาเป็นองค์กรขนาดใหญ่นะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยก็มีห้องสมุดจิ๋วเนี่ยทั่วโลก 108 ประเทศค่ะ แล้วก็มีตัวห้องสมุดจิ๋วเองเนี่ยมากกว่า 100,000 หลังเล็กๆนะคะ ในตัวซานฟรานเองนะคะ ก็มีห้องสมุดจิ๋วเนี่ยเป็นร้อยร้อยที่เลยค่ะ แต่ว่าวันนี้ดิฉันคงจะสามารถเดินได้แค่จุดเดียว ก็เลยเลือกที่จะไปใน Cole Valley แล้วก็ Castro นะคะ เพื่อที่เราจะไปดูหน้าตาของห้องสมุดจิ๋วนี้กัน ตามดิฉันมาเลยค่ะไป ตอนนี้นะคะคุณผู้ชมดิฉันก็กำลังเดินมาถึงจุดแรกของเราในวันนี้แล้วค่ะ ห้องสมุดจิ๋วที่แรกของเราในวันนี้นะคะ ดิฉันเดินตรงมาบนถนนเคลตันนะคะ ตอนนี้ในแผนที่บอกว่าจะอยู่ซ้ายมือเจอแล้วค่ะ นี่ค่ะคุณห้องสมุดจิ๋วของเราค่ะ คือในแต่ละบ้านนะคะเขาก็จะสามารถที่จะทำห้องสมุดจิ๋วของตัวเองได้ โดยการที่จะต้องไปลงทะเบียนกับทาง Little Free Library นะคะ เพื่อที่จะลงทะเบียนแล้วก็ดูวิธีการในการสร้างค่ะ ส่วนใหญ่แล้วเขาก็จะพยายามสร้างห้องสมุดจิ๋วนี้ให้หน้าตาคล้ายๆกับบ้านของตัวเอง ก็จะได้ดูเหมือนกับเป็นบ้านของตัวเองฉบับกระเป๋านะคะ ฉบับจิ๋วแล้วก็ในนั้นก็จะมีหนังสือต่างๆนะคะ บางคนเขาก็จะสั่งห้องสมุดจิ๋วที่ทางองค์กรเนี่ยได้ทำสำเร็จไว้แล้ว แล้วก็เอามาติดตั้งที่บ้านของตัวเอง อันนั้นก็เป็นอีกวิธีที่ง่ายนะคะ แต่ว่าวันนี้ดิฉันจะพยายามพาไปเดินดูห้องสมุดจิ๋วที่เขามีความคิดสร้างสรรค์แบบนี้ค่ะ คือสร้างในลักษณะที่คล้ายกับบ้านของตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการใช้สีเรื่องของการทำรูปร่างหน้าตาต่างๆนะคะ เก๋ๆอยู่นะคะคุณ ตอนนี้นะคะเราก็จะมาดูด้านในของห้องสมุดจิ๋วนี้นะคะว่าเขามีอะไรกันบ้างนะคะ ก็จะเป็นในลักษณะอย่างนี้เขาทำเปิดง่าย ๆ อย่างนี้เลยนะคะ แล้วด้านในเนี่ยก็จะมีหนังสือต่างๆ มากมายเลยค่ะ แล้วแต่ว่าคนเนี่ยจะมาบริจาคกันนะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นคนในชุมชนในบริเวณนี้เป็นเพื่อนบ้านนะคะ เขาก็จะเอาหนังสือที่ตัวเองไม่ใช้แล้ว หรือว่าดูเสร็จแล้วเนี่ยมาแลกเปลี่ยนกันนะคะ ทุกคนมีอิสรภาพในการที่จะหยิบเล่มไหนไปอ่านก็ได้ หรือว่าจะเอาเล่มไหนมาคืนก็ได้ คืนที่ไหนก็ได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เท่าที่ดิฉันดูเนี่ยก็จะเป็นลักษณะนิยาย อันนี้เป็นนิยายค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับธรรมชาตินะคะ ก็จะมีหนังสือต่างๆ มากมายเลย เล่มใหญ่เล่มเล็กนะคะ เป็นเรื่องของนี่อาหารก็มีค่ะ Food and Wine สูตรอาหารต่างๆนะคะ อยากจะให้เพื่อนบ้านทำกับข้าวอะไรอร่อยๆ ก็เอามาใส่ได้นะคะ แล้วก็ที่ดิฉันเห็นอยู่ตรงนี้ก็มีคนเอามาทิ้งไว้เหมือนกัน เป็น dictionary เล่มเบ้อเร่อเท่อเลยค่ะ ใส่เข้าไปไม่ได้ก็เลยมาวางไว้ด้านหน้าตรงนี้นะคะ เนี่ยค่ะก็จะเป็นความรู้ต่างๆที่ทุกคนสามารถมาแบ่งปันกันได้ในชุมชนนะคะ ไปหาห้องสมุดจิ๋วที่ต่อไปค่ะ การเดินทางจากที่หนึ่งไปอีกที่หนึ่งนะคะ ก็ใช้เวลาค่อนข้างพอสมควร 10-20 นาทีในการเดินนะคะ แต่ว่าตอนนี้ดิฉันอยากจะพาคุณผู้ชมมาชมระหว่างทางค่ะ คือตอนนี้เนี่ยซากุระหรือว่า cherry blossom เนี่ยกำลังเบ่งบานสวยงามมากเลยค่ะในซานฟรานซิสโกนะคะ ดูความสวยงามของนาง นี่ เต็มถนนเลยค่ะ จากแผนที่นะคะ ห้องสมุดจิ๋วอันดับต่อไปอยู่ตรงนี้ค่ะ นี่ดิฉันมาเจอแล้ว อันนี้นางก็จะทำเป็นกล่องเหมือนกล่องบริจาคนะคะ ทั่วไปไม่ได้สร้างสรรค์ตื่นเต้นอะไรมากมาย แต่เรามาดูกันก่อนนะคะไหนๆก็มาแล้วค่ะ ไหนๆมาแล้วเรามาดูกันดีกว่านะคะ ตรงนี้ว่าเขามีหนังสืออะไรกันบ้างเนาะนี่ค่ะเขาก็จะทำแบบเป็นกล่องอย่างนี้แล้วก็เปิดง่ายๆอย่างนี้เลยค่ะ เปิดขึ้นเปิดลงอย่างนี้นะคะ ในนี้ก็จะมีหนังสือต่างๆค่ะ น่ารักอันนี้ก็น่ารักอันนี้อะไร เกี่ยวกับประวัตินี่เป็นหนังสือต่างๆนะคะ ก็จะประมาณนี้ค่ะสำหรับตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นแบบน่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปที่ต่อไปกันเลยค่ะ การจะดูว่าในบริเวณย่านไหนมีห้องสมุดจิ๋วบ้างนะคะ ก็ดูได้ทางออนไลน์ค่ะ นางมี map ให้เรียบร้อยเลย ดิฉันก็ตาม map มาเรื่อยๆ แต่ดิฉันเนี่ยพลาดหรือเปล่าไม่รู้มาเลือกย่านที่ต้องเดินขึ้นลงเขาค่ะ หอบอยู่เหมือนกันค่ะ วันนี้จะไปที่กี่ที่เนี่ย <laughs> ทาริน เอาละค่ะ ที่ต่อไปมาแล้วเจอแล้วนี่ไง ว้าว อันนี้น่ารักค่ะ บ้านเขาก็น่ารักนะคะ แล้วก็ตัวห้องสมุดจิ๋วเองก็น่ารักมากเลย เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันตรงนี้ค่ะ ตรงนี้ค่ะน่ารักมากเลย เดี๋ยวเรามาเปิดดูดีกว่านะคะ ว่าในนี้เขามีหนังสืออะไรกันบ้าง น่ารักน่ารักนะคะ นี่ค่ะก็จะมีเพลโตนั่นแน่อันนี้เป็นนิยายแน่ๆเลย The Book of Old Ladies อันนี้ก็เป็นนิยายค่ะสำหรับหญิงสูงวัย ซึ่งไม่ใช่เรา แล้วก็ดิฉันเห็นมีอันนี้น่ารักอันนี้ก็เป็นเพลโตเหมือนกัน สงสัยย่านนี้นี่เขาจะชอบอะไรที่เป็นเกี่ยวกับวรรณกรรมต่างๆนะคะ อุ้ยอันนี้ก็ดังเนี่ย ตอนนี้กำลังเป็นซีรีส์ที่ดังอยู่ทาง HBO นะคะ Big Little Lies ก็เอามาแบ่งปันกันอ่านนะคะ เนี่ยดิฉันชอบตรงที่บ้านเนี่ยเขาก็จะมีการสร้างให้เห็นไหมคะแต่ละบ้านเนี่ยเขาก็จะมีวิธีการสร้างของตัวเอง อันนี้เขาก็จะสร้างให้ดูน่ารักน่ารักแบบว่ามีหลังคา มีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เหมือนเป็นบ้านเล็กๆนะคะ น่ารักมากเลย แล้วก็ถ้าดูทางนี้นะคะ ถ้าเดี๋ยวดิฉันจะพาคุณผู้ชมมาดูทางด้านนี้เนี่ยค่ะเขาก็มีติดเป็นโซลาร์เซลล์ด้วยนะคะ ก็คือเข้าใจว่ากลางคืนก็คงจะมีไฟด้านในเพื่อที่จะส่องให้คนที่มาตอนกลางคืนเนี่ยนะคะ เห็นว่ามีหนังสืออะไรอยู่ด้านในบ้างค่ะ ตอนนี้นะคะแผนที่ก็ได้พาดิฉันมาถึงห้องสมุดจิ๋วที่ต่อมาแล้วนะคะ ซึ่งดูจากลักษณะของห้องสมุดจิ๋วตรงนี้แล้วเนี่ยนางอยู่ตรงบริเวณสวนหย่อมเล็กๆนะคะ ในบริเวณนี้ก็น่าจะอยู่ในย่านของแคสโตรแล้วล่ะนะคะ ดูจากลักษณะเนี่ยดิฉันเดาได้ว่าน่าจะเป็นห้องสมุดจิ๋วที่ทำไว้สำเร็จรูปนะคะ ซึ่งเขาก็นำมาปักไว้เลย ไม่ได้มีการสร้างสรรค์อะไรเก๋ไก๋มากมาย แต่ว่าเราลองมาดูกันเลยดีกว่านะคะ ว่าด้านในเนี่ยมีหนังสืออะไรกันบ้างค่ะ เจออย่างแรกเลยดิฉันชอบมาก อันนี้เป็น Italy Beautiful Cookbook ค่ะ ก็จะเป็นพวกหนังสือเกี่ยวกับการทำอาหารต่างๆ แล้วก็เป็นเรื่องของอิตาลีต่างๆนะคะ มีวิวต่างๆด้วย อันนี้ก็มีค่ะเป็น Small Plates เห็นไหมคะ เป็น Williams Sonoma Small Plates ก็จะเป็นหนังสือเกี่ยวกับอาหารมื้อเล็กๆนะคะ เป็นอาหารแบบว่ากินง่ายๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของเกษตรกรรมด้วยคุณ มีว่ามีการปลูกผักปลูกหญ้าต่างๆนะคะ หนังสือเหล่านี้ก็อย่างที่ดิฉันบอกค่ะ ก็คือว่าใครก็ตามก็สามารถเอามาทิ้งไว้ตรงนี้ได้ แล้วก็ถ้าใครอยากจะอ่านเล่มไหนก็สามารถหยิบไปอ่านได้ จะเอามาคืนหรือเปล่า หรือจะไปคืนที่อื่นก็ได้อย่างเงี้ยนะคะ เป็นเรื่องของความสมัครใจล้วนๆเลยนะคะ เอาละค่ะ ตอนนี้เราก็ไปดูห้องสมุดจิ๋วที่อื่นกันเลยดีกว่านะคะ ไปที่ต่อไปค่ะ เอาละค่ะที่ต่อไปนะคะ ดิฉันเผอิญมาเจออันนี้ไม่ได้อยู่ในแผนที่ที่ mark ไว้นะคะ ก็มาเจอนี่ค่ะ อีกที่หนึ่งนางมีชื่อเขียนไว้ด้วยเห็นไหม Take a book leave a book นะคะ ก็คือมารยาทของเขาก็คือว่าถ้าคุณอยากจะเอาหนังสือไปสักเล่มหนึ่งก็เอาอีกเล่มหนึ่งมาสลับกันนะคะ ก็คืออยากจะเอาเล่มไหนก็เอาไป แต่ต้องเอาอีกเล่มมาใส่ไว้ในนี้ด้วยไม่งั้นเนี่ยถ้ามีแต่คนหยิบไปหยิบไปนะคะ ก็ห้องสมุดจิ๋วของเราก็จะเหลือแต่ตู้นะคะเพราะฉะนั้นก็เป็นไอเดียที่ดีค่ะที่เขาเขียนในลักษณะนี้เรามาดูกันดีกว่าค่ะว่าด้านในนี้มีหนังสืออะไรกันบ้างตรงนี้ค่ะ ดิฉันชอบห้องสมุดจิ๋วอันนี้มากเลยเพราะว่านางเนี่ยทำอยู่เหมือนกับแบบว่าเป็นสวนเล็กๆสวนหย่อมเล็กๆนะคะ ตรงทางเดินนะคะในฟุตบาทนี่เองก็เรามาดูกันนะคะว่ามีหนังสืออะไรกันบ้างนะคะ เปิดออกมาแล้วนี่นะคะดิฉันเห็นเล่มแรกเลย Mountain Man นี่ก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้อันนี้ก็น่าสนใจค่ะ Life or Death นะคะ by Stephen King คุณก็คงจะเป็นแบบว่าสืบสวนสอบสวนนักกลัวฆาตกรรมอะไรอย่างนี้นะคะเนี่ยค่ะมีหนังสือเนปาลด้วยคุณเก๋ๆนะคะ ท่องเที่ยวเนปาลของเรานี่ ดิฉันชอบมากเลยห้องสมุดอันนี้นะคะเนี่ยค่ะก็จะเป็นห้องสมุดจิ๋วของเรานะคะในย่านนี้ซึ่งก็เป็นย่านคาสโตรนะคะที่ดิฉันเดินมาน่ารักไหมคุณผู้ชม เอาละค่ะเดี๋ยวเราไปต่อกันเลยนะคะไป ตอนนี้นะคะดิฉันก็เดินตามแผนที่มาเจอห้องสมุดจิ๋วอีกที่หนึ่งแล้วค่ะ นี่แน่ อันนี้นะคะเขาตั้งไว้บริเวณใต้ต้นไม้หน้าบ้านเลยค่ะคุณ ก็น่ารักอยู่เก๋ไก๋อยู่เหมือนกันนะ ดูลักษณะนะคะ ก็จะเป็นสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมนะคะ ดูเหมือนไม่มีอะไรก็จริง แต่จริงๆแล้วเขาก็พยายามจะให้ลักษณะของเจ้าห้องสมุดจิ๋วเนี่ย match กับตัวบ้านนะคะ ก็สังเกตได้ว่าเขาก็ใช้สีเดียวกันนะคะ ในการทาเจ้าตัวห้องสมุดนี้แล้วก็ตัวบ้านนะคะ เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันเลยค่ะว่าข้างในนั้นมีหนังสืออะไรกันบ้างนะคะ เรามาดูกันเลยดีกว่านะคะว่าในนี้มีอะไรกันบ้าง นี่เป็นหนังสือทำอาหารอีกแล้วค่ะ Main courses นะคะ ก็จะมีรูปอาหารมากมายเลย สวยงาม แล้วก็ตรงนี้มีอะไรไหนสนใจมาก Fit or Fat <laughs> อันนี้บอกดิฉันหรือเปล่าไม่รู้นะ Fit or Fat ค่ะคุณ ก็จะมีการสอนเนี่ยกันว่าออกกำลังกายยังไงนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นหนังสือทั่วไปค่ะคุณลักษณะปกิณกะนะคะ ก็จะมีแบบทั้งนิยายมั่งทั้งอะไรบ้างนะคะโอ้นี่มีเรื่องนี้ด้วย Divergent ใครได้ดูหนังบ้างสนุกมากเลยนะคะ ก็นิยายเล่มหนาขนาดนี้ดิฉันก็คงไม่อ่านนะคะ เช่าหนังเอาดีกว่านะคะ แต่หนังสือตรงนี้บริเวณนี้เยอะมากเลยคุณ แล้วก็ด้านในเนี่ยนะคะ เขาก็จะมีรูปถ่ายต่างๆด้วยนะคะ ก็ห้องสมุดจิ๋วตรงนี้เขาก็ตั้งใจในการทำให้คนในชุมชนตรงนี้เนี่ยมาแลกเปลี่ยนหนังสือกันจริงๆค่ะคุณ ชอบจังเลยอ่ะ ดิฉันก็ขอปิดท้ายการเดินพาเที่ยวหาห้องสมุดจิ๋วของเราวันนี้นะคะที่ Alamo Square นะคะ ซึ่งเป็นสวนที่ยอดนิยมมากเลยสำหรับนักท่องเที่ยวที่มาในซานฟรานซิสโกนะคะ ดิฉันก็ได้ไปทำ research แล้วก็เห็นว่าตรงนี้นั้นเป็นห้องสมุดจิ๋วที่มีชื่อเสียงพอสมควรค่ะ ดูสิคะ จะดังขนาดไหนนางยังมี Instagram เป็นของตัวเองเลยนะคะ เดี๋ยวดิฉันจะขึ้นให้ตรงนี้เลยค่ะว่าสามารถไปตาม Instagram ของนางได้ที่ไหนนะคะ น่ารักมากเลยเดี๋ยวเราไปเดินดูกันดีกว่า ว่าในห้องสมุดจิ๋วตรงนี้นั้นมีหนังสืออะไรกันบ้างค่ะ น่ารักน่ารักเลยเห็นไหมคะเขาก็จะทำเป็นลักษณะแบบบ้านอย่างนี้เลยค่ะ ซึ่งก็คือเลียนแบบบ้านลักษณะบ้านของตัวเองเลยนะคะ มีหลังคาจงจั่วอะไรเป็นเรื่องเป็นราวนะคะ เก๋มากนะคะ เป็นสไตล์วิกตอเรียด้วย เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ ว่าด้านในมีหนังสืออะไรกันบ้างค่ะ ตรงนี้นะคะดูสิเขามีการบุแบบว่าวอลเปเปอร์ด้วยนะน่ารักมากเลยเอาละค่ะดิฉันเห็นหนังสือ Brotopia มี Dr. Seuss ด้วยค่ะ มีหนังสือเด็กด้วย น่ารักมากเลยเห็นไหมคะเนี่ย ก็จะมีแบบว่าเป็นภาพต่างๆ หนังสือภาพคุณดูสิ แล้วก็เดี๋ยวดิฉันดูว่ามีอะไรอีกบ้างนะคะ Crazy Rich Asians <laughs> <laughs> มีอุตส่าห์มี Crazy Rich Asian ให้อ่านด้วยนะคะ ตรงนี้เนี่ยนะคะดิฉันแอบเห็นอยู่เขาก็มีกฎของเขาอยู่ด้วยนะนี่ไงเห็นไหมคะเขาบอกว่าเอาหนังสือไปหรือว่าจะทิ้งหนังสือไว้ก็ได้นะคะ ถ้าต้องการที่จะแบ่งปันประมาณนี้นะคะ นี่ก็คือห้องสมุดจิ๋วน่ารักน่ารักนะคะ ซึ่งเราก็จะปิดท้ายคลิปในวันนี้ที่ตรงนี้เลยนะคะ วันนี้นะคะรินเรื่อยเปื่อยก็จะขอมาปิดคลิปกันตรงนี้เลยค่ะ บริเวณฉากหลังที่เรียกว่า Painted Ladies นะคะ หวังว่าทุกๆคนคงจะชอบคลิปในวันนี้นะคะ ที่ดิฉันพาไปดูห้องสมุดจิ๋วในที่ต่างๆ ที่หน้าตาแตกต่างกันนะคะ แล้วแต่ว่าผู้ที่เขาทำห้องสมุดเนี่ยเขาอยากจะให้ห้องสมุดออกมาหน้าตาเป็นยังไงนะคะสำหรับผู้ที่รักการอ่านแล้วก็รักการแบ่งปันนะคะ ถ้าคุณผู้ชมคนไหนสนใจก็สามารถไปหาข้อมูลเพิ่มเติมได้ค่ะ ที่เว็บไซต์ของเขาเลยนะคะ littlefreelibrary.org นะคะ ในนั้นเขาก็จะมีวิธีการสอนว่าจะสามารถลงทะเบียนทำห้องสมุดจิ๋วของตัวเองได้ยังไงนะคะ แล้วก็มีแนะแนววิธีการต่างๆ มากมายเลยนะคะ ที่จะประกอบแล้วก็ติดตั้งห้องสมุดจิ๋วด้วยตัวเองนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรินเรื่อยเปื่อยนะคะ ทั้งทาง Thai Taryn ทาง Facebook แล้วก็ Thai Taryn ทาง YouTube นะคะสำหรับเพื่อนใหม่ที่เราเพิ่งเคยเจอกัน รบกวนฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe สั่นกระดิ่งให้ดิฉันด้วยนะคะ พบกันได้ใหม่กับรินเรื่อยเปื่อยและรินเรื่อยเปื่อยไลฟ์นะคะ ทุกสัปดาห์ค่ะ วันนี้รินขอไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ